ตั้งค่าไลน์ยังไงให้มีประโยชน์แก่ตนเอง มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนตั้งค่า app LINE นะ ให้มันเนี่ยมีประโยชน์แก่ตัวเรา การตั้งค่าให้มีประโยชน์ก็คือเข้าไปที่ LINE จากนั้นนะคะ อย่างแรกที่น้ำจะพาทุกคนไปตั้งค่าเนี่ย จะเป็นการเข้าไปที่ตัวฟันเฟืองมุมบนขวามือ กดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นให้เรากดคลิกไปที่คำว่า โปรไฟล์ อ่า พอเราเข้ามาที่โปรไฟล์นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ในหัวข้อ ไลน์ ไอ ดี เนี่ยไม่มีไม่มีเลขแบบนี้นะคะ ไม่มีเลขแบบน้ำให้ทุกคนเนี่ยกดใส่นะ ไลน์ ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี ที่เพื่อนๆคนอื่นจะสามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนใน ไลน์ ได้ค่ะ และทีนี้ตัวนี้ถ้าใครยังไม่เปิดให้ทุกคนติ๊กเปิดนะ เปิดให้เป็นสีเขียวเหมือนน้ำนะ ถ้าใคร ถ้าใครกดปิดให้เป็นกดเปิดนะคะ ให้เราตั้งค่า ไลน์ ไอ ดี ก่อนแล้วค่อยมาเปิดตัวนี้ อ่า โอเค จากนั้นกดออก อย่างที่สองที่เราต้องไปตั้งค่าก็คือ ความเป็นส่วนตัว อันนี้กดคลิกเข้าไป จากนั้นทุกคนจะเห็นคำว่าล็อกรหัสผ่าน จะเห็นคำว่าล็อกรหัสผ่าน อันนี้ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาที่ ไลน์ ของเราแบบเล่นโทรศัพท์เราแล้วก็มาที่ ไลน์ นะคะ ให้ทุกคนตั้งค่าใส่รหัสผ่าน app LINE ไว้ แล้วก็จำไว้ด้วยนะว่ารหัสผ่านที่เราตั้งเนี่ยคือรหัสอะไร จากนั้นปุ่มนี้ถ้าใครยังไม่กดเปิดให้เปิดนะคะ อันนี้ ส่วนปฏิเสธการรับข้อความเนี่ย ถ้าใครอยากปฏิเสธการรับข้อความ ก็คือไม่รับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราเนี่ย ก็ให้กดเปิดไว้ แต่ว่าถ้าใครต้องการรับข้อความก็ให้กดปิดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็กดเปิด อ่า โอเค จากนั้นกดออกค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นมาที่คำว่าเพื่อน กดไปที่คำว่าเพื่อน และมาดูที่หัวข้ออนุญาตให้ผู้ใช้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อน ก็คือคนที่มีหมายเลขโทรศัพท์ของเราจะสามารถเพิ่มเราเป็นเพื่อนในไลน์ได้ อันนี้ถ้าทุกคนต้องการแบบนั้นก็ให้กดเปิดนะคะ ถ้าไม่ต้องการก็กดปิด โอเค จากนั้นให้ทุกคนกดออก จากนั้นหาคำว่าแชทค่ะ พอเราเจอคำว่าแชทแล้วให้ทุกคนแตะเข้าไป ตัวนี้นะ ทุกคนแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นพอเรากดแตะเข้ามาเราจะเห็นคำว่าสำรองข้อมูล เรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท สำรองข้อมูล และเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชท อันนี้ให้ทุกคนกดแตะเข้าไป จากนั้นนะคะมันจะมี ให้เราสำรองข้อมูลนะ ให้ทุกคนใส่อีเมลของตัวเองลงไปค่ะ ในการสำรองข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่างไรก็คือว่า แชทหรือรูปภาพที่เราลบไป เราจะสามารถเรียกคืนหรือแชทที่เราลบไปเนี่ยเราเราจะสามารถกู้คืนแชทแชทนั้นได้อีกครั้ง สามารถดูแชทนั้นได้ค่ะ จากนั้นก็กดออก และนี่นะคะก็คือการตั้งค่า app LINE ตั้งยังไงให้มีประโยชน์แก่ตนเอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ